สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้กาลามัง ชาแนล จะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับ เศรษฐีพันล้าน สวัสดีค่ะทุกท่าน เมื่อท่านเริ่มปลูก ท่านก็ได้บุญแล้ว เพราะจิตใจที่จดจ่ออยู่กับต้นไม้ ไม่คิดฟุ้งซ่าน คือจิตใจที่มีแต่คุณงามความดี เมื่อท่านเริ่มปลูก ท่านก็ได้บุญแล้ว เศรษฐีพันล้าน หรือชื่อภาษาอังกฤษเรียกว่า คาลันโซ เป็นไม้อวบหนามที่มีการเรียกขานว่า ต้นเศรษฐีพันล้าน สามารถเจริญเติบโตได้ง่าย มีหน่อเกิดที่บริเวณขอบใบ หน่อสามารถหลุดและโตเป็นต้นใหม่ เป็นต้นไม้ที่ลำต้นไม่แข็งแรง ต้นสามารถหักได้ง่าย นอกจากนี้ใบก็จะหลุดร่วงได้ง่ายเช่นกัน ทำให้หน่อหรือต้นอ่อนเล็กๆที่อยู่ตามขอบใบ ร่วงลงดิน และอาจจะเป็นธรรมชาติของคาลันโซ ที่เจริญเติบโตและขยายพันธุ์ต่อไปเรื่อยๆได้เอง เศรษฐีพันล้านหรือคาลันโซ จึงขึ้นชื่อว่าเป็นไม้ประเภท อึดและทน เพราะเมื่อถึงลำต้นจะหัก ใบจะร่วงหล่น ก็สามารถเจริญเติบโตได้ในทุกสภาพดินและสภาพดินฟ้าอากาศ ซึ่งเราก็มักจะพบต้นเล็กๆที่ตกอยู่ในกระถางของต้นแม่ ก็จะสามารถเจริญเติบโตเป็นต้นใหม่ขึ้นได้เองค่ะ คาลันโซเป็นต้นไม้ที่เลี้ยงง่าย ชอบแดดความชื้นปานกลาง ขยายพันธุ์โดยมีต้นอ่อนที่ปลายใบ หรือจะหักลำต้น หรือจะนำใบมาวางไว้ที่ดิน ก็ติดได้ง่ายเช่นเดียวกัน ด้านความเชื่อเกี่ยวกับการเป็นไม้มงคล เพียงแค่ได้ยินชื่อ ก็รู้ทันทีเลยว่าต้นเศรษฐีพันล้าน เป็นไม้มงคลที่เสริมเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทอง โดยจะเปลี่ยนคุณสมบัติในด้านการเงินของเจ้าของบ้าน ด้านการเสริมสิริมงคล เชื่อกันว่าถ้าปลูกไว้ในเขตบ้านที่อยู่อาศัย หรือเป็นครอบครัวใหญ่ ต้นไม้ชนิดนี้จะช่วยเพิ่มความมั่งคั่งให้กับฐานะของสมาชิกครอบครัว ทำสิ่งใดที่เกี่ยวกับทรัพย์สินก็ไม่ติดขัด ถ้ามีอาชีพที่ต้องจับเงินอยู่ตลอดเวลา ก็จะยิ่งลื่นไหลดี ถ้าปลูกไว้ในเขตร้านค้า ก็จะช่วยให้ทำมาค้าขึ้น หยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองได้โดยง่าย ช่วยเรียกลูกค้าคุณภาพ ให้มาอุดหนุนอย่างต่อเนื่อง จนกลายเป็นขาประจำ ทำให้คนที่ทำการค้าเจริญก้าวหน้า ยิ่งยิ่งขึ้นไป และยังมีความเชื่ออีกว่า หากเราบำรุงต้นเศรษฐีพันล้าน ให้มีความสมบูรณ์ดี ให้มีต้นอ่อนจำนวนมาก เชื่อว่าผู้ปลูกจะมีโชคลาภเข้ามาหาตัวไม่ขาดสาย ทั้งแบบลาภลอย และโชคจากคนรู้จัก ทิศในการเหมาะที่จะปลูกต้นคาลันโซ หรือเศรษฐีพันล้าน เศรษฐีพันล้านเป็นไม้อวบน้ำขนาดเล็ก จึงนิยมปลูกลงในกระถาง เพื่อให้ย้ายไปมาได้สะดวก สามารถตั้งไว้ที่โต๊ะทำงาน โต๊ะรับแขก หรือภายในบ้านก็ได้ ทั้งยังเป็นไม้ฟอกอากาศ โดยทิศที่เหมาะสมมากที่สุด คือทิศตะวันออก หรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เนื่องจากต้นเศรษฐีพันล้าน เป็นไม้มงคลที่ไม่ต้องสวดคาถา เพราะเขามีดีตามชื่ออยู่แล้ว แค่ให้ท่านดูแลต้นเศรษฐีพันล้าน ให้มีความอุดมสมบูรณ์ ให้มีต้นอ่อนจำนวนมาก ท่านก็จะมีโชคมีลาภเข้ามาหาไม่ขาดสาย เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ การดูแลต้นไม้ให้มีใบไม้ที่สวยออกดอก ก็เหมือนกับการดูแลบุคคลภายในบ้าน อย่าหลงลืมสิ่งใดไป หากเราทำทุกอย่างเต็มที่เต็มกำลัง ด้วยจิตใจที่ตั้งมั่นเป็นกุศล พลังความเชื่อความศรัทธา ย่อมทำให้เกิดปาฏิหาริย์ กราบขอบพระคุณสำหรับการรับชมและรับฟังค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ